โอเคนะครับกับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Dead by Daylight กันอีกเช่นเคยนะฮะอื้อหือ เราก็เล่นเป็นแม็กโทมัสเหมือนเดิมนะฮะ อื้อหือจากที่เราแบบ อื้อหือ จากที่ เล่นเดวิดคิงมานะฮะ แบบ อะไรแบบ ช่วยเหลือเพื่อนอ่ะ อืม ก็ไม่อยากจะบอกอะไรเบอร์นั้นอ่ะนะฮะ ว่าการช่วยเหลือเนี่ย มันเป็นอะไรที่สุดจัดประหลัดแมวอยู่แล้วนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะ โอเคแล้วฮะ เฟิงหมิงแต่งตัวสวยให้เราอ่ะหืม หืมเราไม่มี skin อะไรเลยอ่ะอื้อหือ แม็กโทมัสชุดสวยนะจ๊ะ อื้อหือจงเขาไปก่อน เอ้ยเหลืออะไรอ่ะ เหลือ โอเค กดเลยเย้ยูฮู อื้อหือเราต้อง เราต้องไม่ เราต้องไม่ตาย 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 นะฮะ เราจะปั่นไฟแบบ เนียนๆนะฮะ อาจจะจุกแบบไม่เนียน เฮ้ย ไม่ใช่ อาจจะถึงเวลาคับขันเราก็จะคงจะแบบจะจุกแบบอืมเนียนๆนะนะ ก็อะไรประมาณนั้นนะฮะ ไม่อยากจะโม้นะ อืม ว่าการจุกและปั่นไฟของพี่เนี่ย มันสุดจัดประหลัดบอกเลยจริง <laughs> ผู้ชมบอก <laughs> เฮ้ย จะโม้เปล่าวะอะไรใช่ไหม อืม โอเค ที่พำนักของแม่ ป่าเลฟฟอเรสต์นี่ ใช่นะ เดี๋ยว เราต้องย่องก่อน ใช่เราเจอตัว ใช่เราเจอ ตัวอะไร อือเราก็ปัดไปไปเลยสิ เจอไมเคิลแจ็คสันปะ อะไรวะน่ะ เพื่อนวิ่งเหรอ อ๋อ จะไปปั่นไฟข้างบน เดี๋ยวดูก่อน ตรงนี้มัน โอเค จุกได้อยู่ จุกได้ จุกได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ฝนตก อะไรอะ ว้าว The Hillbilly นะฮะ Hillbilly อันแน่ อันแน่อยู่นี่อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า เออฟันไปโดน เออหือไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วอ่ะ อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโดนจนได้ จะเจ็ดสองซะหน่อยทำไม่ได้ รอบวิ่ง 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 โอ้โห อะไรโอ้โหมือลนมือลน จะจุกได้อยู่แล้ว มือลนได้ไง มือลนได้ไงเนี่ย ฟื้นตัวเลยฟื้นตัวเลย หยิบเลยเหรอ หยิบเลยเหรอ หยิบเลยใช่ไหม หยิบเลยใช่ไหม เฮ้ยเออโอ้โห ดิลิบิลลี่ อืม นายจะฆ่าเราใช่ไหม นายต้องใจเย็นนะ นายต้องใจเย็นนายต้องใจเย็น นายเพิ่งฆ่าเรานะ มาเลย มาเลย มาเลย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  มาเลย มันเฝ้าอ่ะมันเฝ้าอ่ะ มันเฝ้าอ่ะ อะไรจะเบิร์นนะ มันเฝ้าอะไรจะเบิร์นนะ เฝ้าอะไรเบิร์นนะเพื่อนมาเลย มาเลย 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 แจม เอ้ย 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 เราก็ตกใจ เราก็ตกใจ ตกใจมาก ตกใจมาก ที่เรา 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 เอ้ย เอ้ย อือหือ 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 ตกใจจริงๆ ตกใจ เอ้ยเอ้ย เกือบแล้ว ไปเลย ไปตรงไม้เลย ไปตรงไม้เลย อือหืออย่างนี้ อย่างนี้ได้ไง อย่างนี้ได้ไง ได้เรื่อย ได้เรื่อยนะฮะ ได้เรื่อยๆโอ้โหไปแล้ว ไปแล้วอือหือขึ้น ขึ้นนี่เลยโอ้โหแป๊บเดียวเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เราสลัดหลุดไหมเนี่ย เราสลัดหลุดไหม เอ้ยจ๊ะ เอ้ยจ๊ะ มาเลย มาเลย เอ้ยไม่โดนอีก ไม่โดน โอ้โหเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่จุกแบบอย่างเงี้ย โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปเลยเราจะไปเลย เราจะไปเลยฉีกไปแล้ว ฉีกเลย ฉีกเลย อยู่ไหนก็ไม่รู้ ฉีกแล้ว ทางออกอยู่ไหน ทางออก ทางออกอยู่ไหน ทางออก อยู่ไหน โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว อื้อหือ วิ่งฉีกออกมา วิ่งฉีกออกมาแบบอื้อหืออะไรจะเป็นนั้น เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 อะไรวะอะไรวะออกมาแล้ว สุดจัดเลยสุดจัดเลย นึกว่าจะล้มซะแล้วอือหือ นึกว่าจะล้มซะแล้ว อื้อหือไปเกมโอ้โหแบบ จุกอะไร เพิ่งจุกได้ครั้งแรกนะเนี่ยโอ้โห อะไรจะเบอร์นั้น โอ้โหเพิ่งจุกได้แบบอื้อหือ แบบเป็นทางเป็นแนวอย่างงี้ได้ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ไป อีกเกมเลยปะนะ อีกเกมเลยอื้อหือ แม่สุดยอดภูมิใจในตัวเองจริง <laughs> อยากจะโม้นะฮะอื้อหืออะไรจะสุดจัดประหลัดบอกขนาดนั้น อื้อหือ เฮ้ จัดประหลัดบอกเกิน รอแป๊บหนึ่งนะ แป๊บเดียว หาห้องไม่นานหรอก อืมท่านผู้ชมว่าไงเมื่อกี้ step การของผมเนี่ยการเดินของผมเนี่ยได้ไหม คือแบบอืมแบบซิกแซกซิกแซกอะไรอย่างเงี้ยนะอืมการล้มไม้การอะไรอย่างเงี้ยนะอืมการวิ่งฉีกนะนะ อื้อหื ก็วิ่งมานะฮะ ก็พอใช้ได้นะ อืมสำหรับผมเนี่ย ใช้ได้เลยใช้ได้ ถือว่าใช้ได้โอเคเลย ก็นะ อืม เราจัดปรับบอกอยู่แล้วนะฮะ อืม โอเค มาแล้วนะฮะ ไม่นานเกินรอนะฮะทุกคน โอเค แต่นี้เราเจอกับตัวอะไรเราก็ไม่รู้นะฮะฆาตกรยังไม่ได้เข้าเลย อันนี้ก็มาดูกันว่าเราจะเจอกับตัวที่แบบเจ๋งๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ อืม หรือไม่ก็เราอาจจะตายอะไรอย่างเงี้ย อืม การจูของเราเนี่ยมันก็ up level ขึ้นมานะฮะ การปั่นไฟของเราเราก็ไม่ได้ปั่นเลยนะฮะตามเมื่อกี้ เราก็จูให้เพื่อนอย่างเดียวเลย เพื่อนก็ปั่นไฟกันแบบรัวๆเลยนะฮะ เป็นอะไรที่ ดีอะไรเบอร์นี้ โอเคเพื่อน เราฆาตกรนะ ฆาตกรจะมา จะเจอ The Hillbilly หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะฮะ แม่ เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจอะไรยิ่งนะ พากย์เสียงไปแบบ โอเค ต้องรอก่อนนะ อืมเฮ้ยอย่าออกไปอย่าออกไปคอเด็ดอย่าออกไป โอเคโอเคโอเค โอเคมาแล้ว ต้องอย่างนี้สิ ความตื่นเต้นระทึกแล้วมันอยู่ในใจอย่างพี่อย่างเงี้ยน้อง เอาละ เอาละ เอาละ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  ตึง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  รอบหนึ่งนะ ตอนนี้อาจจะ โชว์จุกหรือว่าอะไรนิดหน่อยก็ได้นะฮะ อืม เมื่อกี้ฆาตกรตีวืดเฉยๆแล้วเขาถึงแบบ เราถึงจุกเขาได้นะอืมเขาตีวืดเฉยๆ โอเคส่วนสำราญเกาะโรยรานะฮะ ด่านของตัวละครใหม่หรือเปล่า ใช่นะฮะ เป็นด่านของตัวละครตัวใหม่ เราเจอกับตัวอะไร เราต้องดูก่อนว่าเราจะเล่นตรงไหนได้บ้าง อันแน่ The Doctor The Doctor อืมเราก็ปั่นไฟไปก่อนเลยสิอย่าไปเพิ่งสนใจ มาเจอพี่ The Doctor นะฮะ จบ ปริญญาเอกมาเขาก็เลยชื่อ The Doctor นะฮะ แต่เขาเรียนมากไปหน่อยจนสติฟั่นเฟืองนะ ตัว กระแสไฟฟ้าเราแบบ ใส่กระแสไฟฟ้าใส่ตัวเยอะเกินไปนะ จนเขาเลยสติบิดเบือนนะฮะ โอเคเราก็ปั่นไปแบบสบายๆเลยนะเฮ้ยแล้วเขามานี่หรือเปล่าลดแรงอ่ะใช่ปะ เขามาลดแรงปะ น่าจะใช่นะอืมจากที่เราดูจากที่เราชมอะไรไปเนี่ยเขาน่าจะมาลดแรงนะ อืม น่าใช่แหละ น่าใช่ น่าใช่เลย โอเคเพื่อนแจ่มแมว เฮ้ย รู้สึกว่าไอมันจะมาถึงนี่ซะละ แจ่มเลยเพื่อน เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้ว อีกใจเดียว อีกใจเดียว เรากดไปดีครับมือกดไปดี อีกใจเดียวเท่านั้น เอ้ยเกือบโดนเป้าซะแล้ว เมื่อกี้ เออนี่เป็นไงล่ะสับขันโยกนี่เสร็จเรียบร้อย เราไปดูหน้าตาของเขาก่อนดีกว่า นั่นไงเขาอยู่นั่นไง เขาอยู่นั่นไง โอเคเขามาลดแต้มนะฮะ โอเคเขามาลดแต้ม เราก็สบายเลยทีนี้ สบายเลย สบายเลยเราปั่นสะดวกสบายเลยฮะ ปั่นแบบสะดวกสบายเลยนะฮะ อืม แล้วก็แต้มก่อนโอ้โหสายระโยงระยางจับถูกได้ไงวะเนี่ย ดูสายดิ สายอย่างเยอะ จับถูกได้ไงอ่ะ โอ้โหรัวพันกันแบบ ระยงระยางอ่ะ เพื่อเราไปหยอกฆาตกรละ โอเคเพื่อนมาเลย มาเลย มาเลย ปั่นนะครับผม ปั่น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  ปั่นละฮะปั่นไปเลยปั่นไปแล้วปั่นไปเลยนะฮะ ปั่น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  ปั่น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  ปั่นไปเลย ปั่นไปเลยโอ้โหมีการเช็ค อืออือ เราจะไม่พลาดเราจะไม่พลาด จะไม่พลาดเลย เรามีโทเทมอยู่ใกล้ตัว เอ้ยเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องเราแต้มก่อนเลยแล้วกัน เราแต้มก่อนเลยแล้วกัน โอเค โอเคโอเค โอเคเสร็จแล้ว เขาอาจจะมี no one ก็ได้นะ ก็ไม่แน่ เขาอาจจะมี no one no one นะ no one ไม่ใช่ no two นะ โอเคเขาอยู่ใกล้เขาอยู่ใกล้นี้ มาเพื่อนมาเพื่อน มาเพื่อน มาเพื่อนอยากได้แต้มอยากได้แต้ม อยากได้แต้ม จะเอาแต้มไปอัพ จะเอาแต้มไปอัพนะฮะ อือหือ อีกฝั่งมึงเปิดยังอ่ะ อีกฝั่งมึงเปิดยัง จะเอาแต้ม จะเอาแต้ม อยู่ไหนวะ อีกฝั่งมึงอยู่ไหนอะ เออไม่ใช่ เอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วเจอแล้ว อื้อหือเพื่อนเล่นกันใหญ่ เพื่อนเล่นกันใหญ่ เล่นกันใหญ่จ้าโอเคเราก็เอาแต้มก่อนเลยนะฮะ เราจะออกเลยนะ เราจะไม่เล่นกับฆาตกร อืมอีกา อีกาอยู่ตรงนี้ ไปแล้วนะเพื่อนลาก่อยขอให้เพื่อนเพื่อนสนุกนะฮะ ขอให้เพื่อนเพื่อนสนุก ขอให้เพื่อนสนุกไปเลย อือหือไปแล้วโอเคออกมาได้ออกมาได้ อือหือโอเคนะครับท่านผู้ชมว่าคลิปของผมเนี่ยเป็นยังไงนะฮะก็ฝากคอมเมนต์มาได้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับผมถ้าเกิดมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะฮะติชมอะไรก็คอมเมนต์มาเถอะก็จะอ่านแล้วก็ตอบ <laughs> ตอบทุกคนนะฮะอื้อหือโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย